หัวจะปวดคำถามเยอะมาก สำหรับล้อแม่เหล็ก เวฟร้อยมาไอบังลม ทั้งไม้ฟ้าแล้วก็ไม้ส้ม อ่าแปลงจาก เอส สาม มาเป็น เอส สี่ อ่า ก็คือว่าสามารถส่งมาทำได้เลยนะอ่าแล้วก็ส่งมาสับได้เลยเนี่ยเจียพอกกึงอ่า ก็คือว่าเนี่ยทางร้านก็ทำประมาณนี้นะเชื่อมแบบถาวรเลยอ่าแล้วก็เกินไว้หัวคลิปเลย ราคาส่งมาสับแล้วก็ส่งมาทำห้าร้อยห้าสิบบาทนะมีค่าส่ง พร้อมส่งกลับหรือว่า ส่งมาสับก็ค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะอ่าเป็นระบบโอนเงินนะอ่าเงินมาปัญหาจบครบวงจรนะ อ่าไม่ต้องถามนะว่าซื้อขาดมีไหมนะอ่า ก็คือว่าไม่มีบอกเลยไม่มีอ่ามีราคาส่งมาทำนะก็คือเมื่อก่อนก็แพงกว่านี้นะแต่เดี๋ยวนี้ผมมีเครื่องกลึงแล้วก็อาจจะถูกลงหน่อยเออน้องๆก็อาจจะจับต้องได้ เนี่ยกลึงนะ กลึงเองเลยนะ แล้วก็ทำไม ทำไมเวฟร้อยมาบังลมต้องแปลงเป็น เอส สี่ ก็คือทุกคนก็มีปัญหานะเรื่องแคมเนี่ยแหละ อ่าถ้าว่ารถแรงไม่แรงมันอยู่ที่แคมนะถ้าอัดแคมเข้าไปได้เยอะอัดอัตราส่วนเข้าไปเยอะรถมันก็แรงคือมันมีปัญหาที่กล่องแหละอันดับแรกเดินเบาไม่ได้ อ่าเดินเบาไม่ได้แล้วก็แถม remap ไม่ได้อีกด้วยอ่าเนี่ยแหละต้องแปลงมาเป็น เอส สี่ นะใช้ล้อแม่เหล็กเดิมได้เลยไม่ต้องไปเซาะลงเซาะริมอะไรเนี่ย อ่าสายไฟก็ไม่ต้องทำอะไรใช้ชุดไฟเดิมได้เลยทั้งหมดเลย อ่าเปลี่ยนแค่กล่องนะกล่องเราก็มีขายนะกล่องก็ เบิกศูนย์ก็คือมีสองรหัสให้เลือกก็คือว่าตระกูลร้อยสิบกับตระกูลร้อยยี่สิบห้า ถ้าร้อยสิบก็คือพวก เค ศูนย์ สาม เลย เค ดับเบิลยู ถ้าเป็นร้อยยี่สิบห้าปาวานก็ เค วาย แซด อ่ะก็แล้วแต่นะอ่าเนี่ยเกินงานเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยอ่าลืมบอกไปถ้าเป็นไม้ส้มนะไม้ส้มก็ต้องเพิ่ม โอ ทู นะ โอ ทู เบิกศูนย์ผมก็มีขายนะอ่าราคาแปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยอ่าสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยอ่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นงาน handmade อ่าสามารถส่งมาทำส่งมาสับได้นะอ่าสนใจก็ทักเฟซใหม่แคมซิ่งนะคนไหนจะส่งมาทำหรือส่งมาสับก็ขอชื่อที่อยู่ เบอร์โทรได้เลยอ่าขอเลขบัญชีได้เลย